ทุกคนมาดูซิว่าไข่ไข่ไข่ลวกเป็นยังไงวันนี้ เราเตรียมซอส พริกไทยไหนแทนแนอ้าวมันสุก
อ้าวมันสุกแล้วไม่ใช่ไข่ลวก จบแล้ว
<laughs> จบแล้วไหนดูดิ
มันสุกแล้วบอกแล้วมันนานไปมันสุกเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินไข่ซอสเลย
อ่ะไข่อ่ะอ่ะเอาถ้วยใหม่ไหม เอาถ้วยใหม่ไหม
มันสุกแล้ว
อันยังไง เอาเอาใส่แก้วไปเลยเอาใส่แก้วไป <laughs>
ใส่แก้วอะไร
ดูมือเขาดิเขาเป็นผู้ชายดำนะคะทุกคนมือเขาก็เลยดำค่ะ ก็เพราะเขาดำนี่แหละโอ้โหไหนดูดิดูดิโอ้โห อย่ามาวางอย่างนี้สิ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาถ้วยใหม่ให้เขาก่อนนะ เอา
ฝานมา ฝานมา
เดี๋ยวก่อนเอาฝาอะไร
ฝาน
ทำไมจะทำไม
ตังตังเนี่ยฝาน่ะ
อ่ะ เอาพริกไทย ยังไง ไหนทำให้กินดิเอ้ยทำให้ดูดิไม่กินด้วยหรอก เราก็ไม่เคยทำให้ใครนะคะทุกคน เมื่อกี้สเตเออ
ไม่มีแล้วพริกไทยไม่มีแล้ว
มีอยู่ในกระปุกอะ เอาแสดงว่ามัน ไหนอะกระปุกพริกไทยอะเออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาพริกไทยให้เขาก่อนอ่าโอเคตามนี้นะคะ